ที่ผมมาปลูกหญ้าเองเนี่ย ผมมาปลูกหญ้าเองเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงผมก็เกี่ยวเสร็จแล้วผมก็
มีเวลาว่างอืมแสดงว่าบริหารจัดการดีเนาะ
มีเวลาว่าง มันก็ต้องมันก่อนเราจะทำอะไรมันต้องบริหารงานก่อน
อืม อีก
ครับผม
ได้กี่เดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนอืมเนี่ยผู้ชมครับใหญ่เนาะ
ใช่วัววัวในคอกเนี่ยแหละแต่ผมพัฒนาสายพันธุ์อ่ะมันเริ่มไปเรื่อยแล้ว
ก็คือเริ่มต้นจากวัวไม่วัวบ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่เริ่มต้นจากวัวบ้าน
เอาง่ายๆคือทุกตัวที่มีอยู่ในนี้คือวัวบ้านมาก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อมา
ไม่ได้ซื้อมาเลย
ใช่ใช่ครับ ไม่ได้ซื้อ หูมันให้
อ่าครับผม
แต่กระดูกมันไม่ค่อยอยากจะเท่าไหร่แต่เราแต่เราครับผมแต่แต่คือว่าเราเรา
อ๋อกระดูกเล็กใช่ไหม
เราพัฒนาสายพันธุ์เราไปเรื่อยใช่ป่ะ
เราก็เลือกตัวที่มีกระดูกใหญ่มาใส่
ใช่เลือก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 เอาเอาที่เอาโครงสร้างมาให้ให้ก่อน
อ๋อ ครับผมอืม
แล้วพอเราปุ๊บเราก็พัฒนาสายพันธุ์ต่อไป
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมนะครับความสุขของคนเลี้ยงวัวนะครับวิธีการวางแผนนะครับเกี่ยวกับการปลูกหญ้า เลี้ยงวัวทำยังไงไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นและทำยังไงให้ตัวเองมีเวลา นะครับใช้ชีวิตให้มากที่สุดนะครับเลี้ยงวัวด้วยใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับแล้วก็วิธีการปรับปรุงสายพันธุ์วัวนะผู้ชมครับเป็นแนวคิดดีๆของคนเลี้ยงวัวจริงๆตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่บ้านยังเก่าครับ
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อม
อำเภอ
อำเภอสำทับจังหวัดสุรินทร์
จังหวัด คุณพี่เดี๋ยวคอยให้เบอร์ผมเนาะ
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
เหมือนหญ้าใบเตยหญ้าหวานอะเขาเรียกหญ้าอะไรนะผมก็
หญ้าหวานอืม
ผมก็จำไม่ได้ไง
อันนี้คือเราแตกพันธุ์มาใช่ไหมครับ
ครับ
อืม โอ้ผู้ชมบรรยากาศดีเนาะผมว่านะปลูกวัวนอกจากจะให้วัวได้กินหญ้าด้วยคนยังเห็นสีเขียวก็ยังมีความสุขเนาะ
แต่ แต่ยังไงหญ้าไม่นั่นหรอก
ยังไงครับพี่
วัวกินกินไม่ทันกันแล้วกัน
อ๋อเหลือเฟือเลยใช่ไหมครับ
ครับผมนี่แหละ
พี่มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
วัว เก้าตัวหรือเท่าไหร่เนี่ยแต่ควายผมมีควายอยู่บ้านอีกอยู่สวนนู้นอีกมันจะมีอยู่อีกคนละฝั่งอีก
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ครับ
อะไรทำให้เราต้อง มาปลูกหญ้ามากมายขนาดนี้พี่
แรงบันดาลใจวะ
ครับผมแสดงว่าเราเคยมีปัญหาเรื่องเรื่องหญ้ามาก่อนใช่ไหมหรือว่าไง
โอ้ ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนผมแต่ก่อนผมมา
โอ้
เลี้ยงวัวเนี่ย
ครับผม
ผมต้องไป เกี่ยวอยู่ตามทุ่งนาตามอะไรอ่ะ
ไอ้ที่บอกคันนานั่นใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่วันหนึ่งผมผม
แล้ว ครับผม
ผมไปผมกินข้าวสองโมงเช้า
ครับ
แล้วทีนี้ไปเกี่ยวหญ้ามาเนี่ย
ครับผม
บ่ายสองผมยังไม่ไม่ได้กลับมาบ้านเลย
อืม
แต่นี่ผมมาปลูกหญ้าเองเนี่ยผมมาปลูกหญ้าเองเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงผมก็เกี่ยวเสร็จแล้วผมก็
มีเวลาว่าง
มีเวลาว่าง
อืมแสดงว่าบริหารจัดการดีเนาะ
มันก็ต้องมันก่อนเราจะทำอะไรมันต้องบริหารงานก่อน
อืม อีกวัวของเราใช่ไหมครับนี่
ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดตัว
เก้าแปดตัว
แปดตัว
วัว
ตัวนี้เป็นเป็นเป็นวัวที่ไม่ได้ซื้อมา
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เป็นวัวที่ว่า
ในคอก
ในคอกผม สายพันธุ์คือว่าเปลี่ยนสายพันธุ์มาค่อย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 พัฒนาค่อยค่อยพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเยอะ
ค่อยค่อยค่อยพัฒนาสายพันธุ์ เริ่มจากวัวบ้าน
ใช่
ตอนนี้มาถึงเป็นวัวอย่างนี้แล้ว
มาเป็นถึงวัวงี้ละ
อ๋อ
ครับ
สังเกตว่ามีชาโลเล่ด้วยวัวสีดำด้วยทำไมมันมีหลาย
ครับมีมีครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกแม่ตัวนี้
อ๋อก็คือแม่เป็นวัว
ครับ
ลูกผสมอยู่เนาะ
ใช่ลูกผสม
ก็มาผสมเป็นวัวชาโลเล่ตัวนี้
ใช่ชาลี่
อืม
ตัวนี้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทับแต่ตัวตัวแม่
ทับแล้ว
ทับไปแล้ว
อืมแสดงว่าต่อไปถ้าลูกตัวนี้ทับก็จะได้ลูกที่สวยขึ้นถูกต้องไหมครับอืม
ตัวนี้ ครับผมก็เริ่มพัฒนาสายพันธุ์ไปอย่างนั้นแหละแต่ก่อนผมเลี้ยงวัว
ครับผม
เป็นวัว
วัวกระนอ
บ้านวัวเขาเรียกว่าวัวไทยกระโดน
วัว วัว วัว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 กระโดนวัวไทยบ้านเนาะ
ครับวัวไทยไทยบ้านนี่ครับครับ
ตัวเล็กๆอ่า
แต่พอไปตัวนี้เป็นลูกลูก เค เอฟ จะเป็นลูก เค เอฟ
ตัวนี้คือลูกของ เค เอฟ
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้แต่แม่จะเป็นตัวนั้น
อืม อ๋อ
ครับผม
ก็คือนะครับผู้ชมครับสังเกตดูนะครับว่าวัวเริ่มมี
ผมจะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อย
พัฒนาไปเรื่อยเนาะ หนังก็มาสีก็มาเนาะ
ใช่ครับ
คือลักษณะโครงสร้างใหญ่ขึ้น
ใช่
เมื่อก่อนถ้าเป็นวัวไทยบ้านเนี่ยอายุขนาดนี้โตเท่านี้ไหมครับ
ไม่โตไม่โตจะเป็นเล็กกว่านี้แต่ตัวตัวนี้จะมันจะมาเลยมันจะมาหูก็มา
<laughs> เล็กกว่านี้เนาะ ใหญ่ขึ้น อืม
นี่ก็มาแล้วมันจะ
เหนียงก็มาเนาะ
อยู่ครับ
เชื่องขนาดนี้เลยเหรอครับวัวถ้า
เชื่องครับ
แสดง
ไม่เนี่ย
แสดงว่าขยันจับมัน
<laughs> ถ้า ขนาดผมไม่เคยได้ได้สัมผัสกับมันนะเพราะว่าเป็นส่วนมากจะเป็นกับแฟนผม
อ๋อ อ๋อนั้นมาที่
แต่แฟนครับแต่นี้
แต่ด้วยพันธุกรรมเขานะผมว่านะมันเชื่อง
ผมต้อง แต่แต่มันแต่ผมก็อยู่ประจำกับมันแหละเวลาให้กินืให้อะไร
อ ม ครับผมแล้วพี่มีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับว่าวัวลักษณะยังไงให้ลูกสวยโครงสร้างดีอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ต้องดู ดู ก็ต้องดูกับ แม่พันธุ์ก่อน
อ่า
ว่าเราจะเอาเอาเอาตัวไหนมาใส่เอาเชื้อตัวเอาเชื้อตัวไหนมาใส่นะ
ครับผมลักษณะอย่างเงี้ยโครงสร้างดีไหมพี่
ตัวนี้โครงสร้าง โครงสร้าง หูมันให้
อ่าครับผม
แต่กระดูกมันไม่ค่อยอยากจะเท่าไหร่แต่เราแต่เราครับผมแต่แต่คือว่าเราเรา
อ๋อกระดูกเล็กใช่ไหม
เราพัฒนาสายพันธุ์เราไปเรื่อยใช่ป่ะ
เราก็เลือกตัวที่มีกระดูกใหญ่มาใส่
ใช่เลือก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 เอาเอาที่เอาโครงสร้างมาให้ให้ก่อน
อ๋อ ครับผมอืม
แล้วพอเราปุ๊บเราก็พัฒนาสายพันธุ์ต่อไป
อันนี้คือวิธีการคิดของเราเนาะ
ใช่
หนึ่งเราดูก่อนว่าวัวเรามีจุดเด่นตรงไหน
ใช่เพราะว่าเพราะว่า แต่ผมก็ดูแล้วเพราะว่ามันมันมัน กระดูกมันก็ไม่ คือว่ากระดูกมันไม่ค่อยใหญ่ไม่นี่ครับผมก็ดูเอาคือว่าเราเราต้องเลือกนำเชื้อที่ว่า
ครับผม ก็ มีกระดูกใหญ่ๆอ๋อโอเค
มีกระดูกใหญ่มาก่อนแล้วค่อยพัฒนาสายพันธุ์เข้าไปเรื่อย
ครับผม ก็คือหลักๆก็ดูก่อนว่า
เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้เราเลี้ยงวัวเลี้ยงง่ายๆคือว่าเราเราไม่ค่อยมีงบ
ตัว ครับ
เราไม่ค่อยมีทุน
อืม
ถ้าคนมีทุนเขาจะไปซื้อที่ว่าไอ้
แพงๆมันเลยอ่า
แพงๆมาแต่เราก็นี่แหละ
ครับผม
เราก็ตามแบบ เลี้ยงวัวแบบตามนี่แหละ
ตาม ก็คือดูจุดเด่นของวัวเราแล้วก็เอาจุดด้อยของวัวเรามาพัฒนา
ใช่ ใช่ใช่
อ่าโอเคครับผู้ชมครับ
ครับผม เจ็ดเดือนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผสมอะไรไว้ครับพี่
ผสม ซี วาย
อ๋อผสม ซี วาย
ครับผม
ได้กี่เดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนอืมเนี่ยผู้ชมครับใหญ่เนาะ
ใช่วัววัวในคอกนี่แหละแต่ผมพัฒนาสายพันธุ์อ่ะมันเริ่มไปเรื่อยแล้ว
ก็คือเริ่มต้นจากวัวไม่วัวบ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่เริ่มต้นจากวัวบ้าน
เอาง่ายๆคือทุกตัวที่มีอยู่ในนี้คือวัวบ้านมาก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อมา
ไม่ได้ซื้อมาเลย
ใช่ใช่ครับ ไม่ได้ซื้อมาเนี่ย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 เริ่มต้นพัฒนา
ใหญ่อยู่นี่ อืม
ปั๊บทีนี้ผมเริ่มปั๊บเริ่มใหญ่ผมก็เริ่มใส่น้ำเชื้อที่ว่าดีๆเข้าไป
ดีๆ อ๋อโอเคผู้ชมครับ
เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็น ซี วาย
อืมแต่พอถ้าได้ตัวเมียมันก็ยิ่งสวยไปอีกเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าตัวเมียถ้าตัวผู้ถ้าตัวผู้ผมก็คัดออก
ครับผม
ถ้าตัวเมียผมก็เริ่มเก็บเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อ่าโอเคแสดงว่าอันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ทุนน้อย
มันจะเป็น ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องไปหาวัวดีๆมาเลี้ยง
ก็เหมือนก็เหมือนกับคอกนี่แหละที่ว่าคอกผมทำเนี่ยบาง บางคนเขามีทุนเขาก็เอาเป็นเป็นเหล็กเป็นอะไรใช่ไหม
ครับผม
แต่ผมก็เอายูคาอะไรทำอย่างเงี้ยเอาเป็นไม้เอาเป็นอะไรทำผสมผสานไป
ผสมผสานอืมอ่าใช่ใช่อ่าผู้ชมสังเกตคอกนะครับเป็นปูนกับไม้ยูคาไม่เน้นสวยเน้นใช้งาน
ใช่ครับ ใช่
อ่าโอเคครับผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับที่ว่าเรามีที่ เล็กๆพอพื้นที่จะเลี้ยงวัวมีพื้นที่จะ เป็นคอกเป็นอะไรมาปุ๊บเลี้ยงวัว เราไม่ต้องไป ออกไปเกี่ยวหญ้าข้างนอกเราก็
ครับผม
วางแผนไว้ให้มันดีก่อนก่อนจะ
อืมก่อนจะเลี้ยงเนาะ
ครับ
อืมโอเค
มีหญ้ามีอะไรพร้อม เรามีวัวเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องไปนั้น
ครับผม
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ